นี่นะครับ
มองความล้มเหลว
วันศุกร์นะครับ
ให้เป็นเหมือน
มีรถขึ้นมาเยอะเลยนะครับ
ดังเส้นชัยเด้อ
น่าจะกลับปีใหม่
ล้มได้ เราก็ต้องลุกได้เด้อ
รถขึ้นมาเยอะเลยครับ
และต้องลุกให้ไวด้วยนะฮะ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่มีอะไร สายเกินไปเด้อ เฮ้ยเฮ้ย จะปีใหม่แล้วเด้อ เป็นกำลังใจ ให้วัยรุ่นหนุ่มสาวทุกคนทุกท่านฮะ ย่อไปเฮ้เฮ้ ใครที่ล้มอยู่รีบลุกเด้อ ไม่ต้องท้อครับชีวิตเราเกิดมามีล้มลุกคลุกคลานว่ากันไปตามเรื่องเด้อ โยโย มาไม่ต้องเครียดจังหวะนี้ครับใครอยากสนุกเรียนเชิญกลางทุ่งนาเด้อ เฮ้เฮ้ เหมือนเดิมครับผมใครไม่สนุกผมสนุกคนเดียวฮะ ยาวไป
ไปยัง
โยกเบาๆเดินวัยรุ่นหนุ่มสาว เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านเด้อ
โอ้ รถหางมาเซฟตาเอ้ารถเบนซ์คันนั้นคันนั้นนะแม่เบ้ยว่าขึ้นไปรถนะ
อยู่ในช่วงเทศกาลต้อนรับปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าฮะ
ส่องไฟเนี่ย ฮะ
ยาวไป
ส่องไฟเลี้ยงๆเนี่ย เอานั่นรถเฮ้ยปะ เอา
ยาวไป
มีแต่เข้าขึ้นมาจากกรุงเทพ นี่มาจากไร่
มาสนุกด้วยกันเด้อ
ไร่เหนือนะครับ
ไม่ต้องเครียดครับไม่ต้องเครียด
มีแต่เข้าขึ้นมาจากกรุงเทพนี้มาจากไห้ก่อน
ยาวไป ล้มได้ลุกได้ครับ
เอาหมวกกันน็อกคือบ่ใส่
ยาวไป
เอา กี่บ่ใส่ก็ต้องใส่ตลอดเลยเนาะ
ไม่มีอะไร สายเกินไปกว่าแก้ฮะ
มาแล้ว รถมาเพียบเลยครับ
โยโย ชีวิตเราเลือกเส้นทางในการเดินได้เด้อ ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปทุกข์อะไรมากมายฮะ อันไหนปล่อยวางได้ ปล่อยและโยนทิ้งลงไปเด้อ กลับมาดูแลตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองเด้อ
อ๋อนี่รับซื้อของเก่านะครับ
เราอยู่เพื่อสู้ต่อฮะ
วันนั้นซื้อที่ ซื้อที่บ้านผมนะครับ
กำลังใจสร้างได้ด้วยตนเองนะ ดูผมเป็นตัวอย่างฮะ <laughs> ที่ที่ยาวไปเยอะเยอะ ไม่มีใครเกิดมา มีความสุขร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ มีทุกข์มีสุข ปะปนผสมกันไปเด้อ
นี่ครับนักเรียนก็ กลับมาบ้านนะครับ